จำวันนี้ที่23สิอหาคมสสันรอย2535แต่ก็จะพูดของเรื่องวันที่22สิงหาคมสสรอ2535เป็นการบันทึกความจำถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ เมื่อวันที่2สิงหาคม2565วันนั้นเหนื่อยมากเพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียงต้องทำธนานัดด้วยต้องบันทึกเสียงด้วยบันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยเพราะร่างกายไม่ดีแต่พอนดนไปตอนทักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่างานที่จะต้องทำมีอยู่หรือไม่หลังจากนั้นเราคิดเรื่องงานเสร็จก็เริ่มจับอนาปานุสติกรรมาฐานตั้งอารมณ์ไม่สบายเพราะจับอนาปานุสติพรรมให้ใจเข้าไม่ทันจะให้ใจออกจิตก็เริ่มเรียบมาจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง ว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ให้ไปสนักงานผมก่อนท่านเป็นเสียงขอาพยายมก็หันไปตามเสียงท่านพยายมกับนายบัญชีท่านมาทั้งสององค์เมื่อวันเมื่อวันที่จีสองนี้แปลกท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศมีเสด,ดามีรองเท้ามีตระส็ด แล้วพราวเป็นยักษ์สวยสงางามมากก็ถามท่านว่าจะมีเรื่องอะไรหรือท่านบอกว่าไปเขาแล้วกัน <c oughs> ไปที่นอนแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไรก็ตัดสิ้นใจจะไปตามท่านพอจะก้าวเดินเครื่องแต่งกายเก่าก็หายไปก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาวเพชรก็สีขาวขาวล้วนหมดแถวภาะบนยัพก็เดินตามท่านปัญญยมก็ทำนายบัญชีไป <c oughs> เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่านก็ปรากฏว่ามีเทวดาดยืนสองแถวคอยรับเห็นจะรับปัญญยงบัญชีมากกว่าก็าจะเป็นนาย พระเทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทำงานเพียงการแต่งตัวเต็มยศหมดขั้นเดินฝ่าฝันก็นับเทวดาไปแล้วมองเห็นข้างหน้าเป็นโรงวิธีใหญ่ความยิงตี่นั้นเป็นในบริเวณอ้วยมายห้วยยายมเป็นโรงวิธีใหญ่สวยสดงดงามมากเป็นสีทองสีทองผสมแก้วกว้างขวางมาก แล้วก็มีแท่งแก,วก้วประสมทองตั้งอยู่กลางแล้วก็มีเขาอี้แก้วประสมทองตั้งอยู่เรียงรายก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเราก็นั่งอยู่ที่เขาอีทอ้ทองเขาเขาอี้ทองประสมแก้วเมื่อพระยายมท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้วก็ถามว่าไม่เห็นนี่อะไรนี่ เ่านม่ใช่ห้องว่างๆท่านอกาะไ้บอกว่าเดี๋ยวก็มีพอท่านพูดจบก็ปรากฏว่ามีเทวดามาฟ้ามาเกินกว่าแสงคนที่รู้ว่าเกินกว่าแสงคนก็ยายมท่านบอกญายมก็นดบัญชีท่านบอกว่าวันนี้เทวดากับนางฟ้ามาเกินกว่าแสงคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วนสีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้วแก้วขาวมานั่งอยู่เบื้องหน้าก็แปลกใจว่าเรื่องที่เระเจ้าจมเจะระชมเวดาว่ารางกมีอยู่แล้วที่เทวเทวสภาแต่ว่าที่นั่นมีการแต่งตัวหลากสีตามบุญบารมีของตน แต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นสีเดียวกันหมดเป็นสีขาวหมดกงคิดในใจว่าเทวดาพวกนี้คงจะเป็นเทวดาชั้นยามาเพราน,นักนตอนนี้ทำามอยากยิมต้องบอก,กว่าใช่เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อถ้าถามว่าเทวดาจะมาทําไมท่านจะมองไปที่เทวดา ก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับเพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆหม่เพิ่งเกิดวันนี้เองเพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์นอกจากนั้นก็เป็นเทวดารุ่นเก่าก็ถึงว่าเทวดาพวกน,นี้มาจากไหนบ้างก็มีเทวดาหลายท่านเพราอผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุน,นัขของท่านเทวทธาสุงวัตสพานแล้วก็อัตพัดโพดพังนั้นว่าเทวดาสุน,นัขขอโทษคนตั้งที่ไปเกิดเป็นเทวดามองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ที่แล้วมาที่ถ่ายไปแล้วนะเขาเกิดเป็นเทวดาเขาแต่งตัวที่ทุกขาร้วน ต่งแังสวยสดขงามมากก็ถามเทวดานั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระให้ผมส่งตังองก็ถามว่าบวชทำไมผมต้องการอานิสงส์บวชรักครับก็ถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคนทําไมจึงไม่บวช เธอก็ถามว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่างเธอก็ถามว่ามาเป็นนับไป,ไปเป็นเทวดาได้ยังไงทำยังไงถึงเกิดบสนสวรรค์ไดในเมื่อไม่บวชเธอก็ตอบว่าอาศัยบุญเล็กน้อยผมเป็นคนมีกําลังใจไม่แน่นอนการภาวนาก็ไม่แน่นอนการบูชาพระก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไม่เนีนน่ยหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อนั้นเวลาภาวนาก็เช่นเดียวกันเวลาภาวนาภาวนาไปจิตมันพุ่งสร้างก็เลิกทำบ้างไม่จะทำบ้างมาทำกันจริงจังตอนป่วยใกล้ลจะตายที่ตอนป่วยครั้งนี้เป็นปอ,อันดับแรกมีการอืดเสียดที่ท้อง แล้วก็เจ็บที่คอคือนน้ำก็เจ็บคืนข้าวก็เจ็บในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนคืนกินนึกในใจว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกอย่างนี้ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคนก็มัน่นนึกถึงนิพพานตั้งใจภาวนาว่าพทุทโธ เคยอ่านหนังสือวรวัติพระปานี้ท่นเขียนให้ใช of ้คำนาวพุทโธก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่ที่ตะพนาไปพนาไปโรคก็คำเริ่มขึ้นในที่สุดก็ตายพอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวยเครื่องแต่งกายสวยทัศมีสวย แต่ว่าสมีก็ดีวิมานก็ดีเครืองแต่งกายก็ดีสวยสู้คนที่เ,เคยทำบุญบวชพระไม่ได้ก็ถามว่าในชีวิตหนึ่งที่คนเขาบวชพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างเลยเธอก็บอกว่าไมีแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำบุญชัดทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาทถึงบ้างสองบาทบ้างสิบ,บาทบ้างยี่สิบ,บาทบ้างสักแต่ว่าให้ไม่ได้ตั้งใจทำบุญฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดีร่างกายก็ดีนิบายก็ดีจึงสวยสดช่วยงามไม่เท่าคนที่เคยเมีสงบทพระผมอยากจ้งั่านใจการบทรพระองพระองค์หนึ่งก็เลยไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดีความดีมีเยอะเขาบวชพระแต่งของคนก็ตั้งใจทำบุญทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เคยประโยชน์ไม่มีศรัทธาทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญเราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตั้งใจเป็นโอทีนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น การทำเพื่อเป็นการเสียไม่ได้จใจฉันช่วยฉันไม่ช่วยหรอกเพราะเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้วเวลาที่พระพุทธเจ้าออเทศทําไมจะไม่ฟังพยายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับเพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปวิมานแล้วก็มาที่นี่ถามไอ้สององค์ม,มีความต้องการอะไร ที่สององก็ตอบว,ว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอทําว่าทำไมจึงไม่อยากขอผมคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้กะเด้บอกว่าฉันจะให้ทําไมความจริงมาสมัยที่เป็นคนเขาก็บอกแล้วว่าทําบุญอย่างนั้นทำบุญ,ญอย่างนี้มีสมแบบทัานมีสมแบบนี้แต่พวกเราไม่เอาไม่เอาคัน จึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่าก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ทําบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ท่านก็บอกว่าบุญที่ผมทำนันมีหลายอย่างแต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผินเช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละเขาทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทําบุญเท่ากับถึงนพระประปาบุตรพระมาบอกบุญก็ทําประเภทเสียไม่ได้แล้วต่อมาในวันพระเขาไปไวัดกันเขไปกับเขาไปทำมาเปรียณีพระให้สินก็รับแต่ว่าไม่ได้รักษาสินกลับมาบ้านก็ทําบาปทําเดิมวันดีไม่ละวันพระบางทีก็ไม่ไปเว้น ก็เจท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นสก,การอย่างนี้มันควรจะไปนรกทำไม,ถ,ามาถึงได้มาเป็นเจวดาก็บอกว่าผมอ่านหนังสือป,ประวัติของพ่อปานที่ใหาเ,เขียนแต่ว่าผมไม่เคยรู้จักรูกจ้จากตัวท่านจะมานขอร้องพรยายมบอกอยาจกจะรู้จักตัวถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เขาอกก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตรงใกล้เชียงตรงนี่มันเลยเชียงรายไปทําเดิมมีอาชีพอะไรก็บอกว่ามีอาชีพทุกอย่างแม้จะขายผิ่งก็ขายเฮโรอีนก็ขายแต่ลกูแหวกขายไม่เป็นฆ่าสัตว์ัตชีวิตแต่จิตก็มีกุสนอยู่บ้างมีพระท่านไปตุดดง ทั้งการแนะนาให้ใช้ควาวนาเพราะไม่ต้องลงทุนมากเพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วยท่านก็ไม่อยากจะให้ใครเพราะทรัพย์สินหาได้ยากถ้าใช้การเป็นควาวนาแล้วบูชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนผมก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำว,วนาเป็นปกติแต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งเพียงเก้านาทีสิบนาทีก็เลิกจิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นเว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌานแค่อุปจารสมาธิแต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึงบางวันก็ทำมาวันก็ไม่ทำไม่แน่นอนนักนี่พอตายมาก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าเป็นอาการในทรงอกเป็นโรคในทรงอกคือเป็นฝีในท้องฝีที่กอดเขาเรียกว,วันโรคมเมื่อวันโรควันถามหามัานมาพบมันก็จับก,กินกินยาสมุนไพรมันก็ไม่หายให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก ล้ากําังไม่มีมองเข้าเงินก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปีแต่ว่าจะโรคนี้มันดีอย่างหนึง่งคืออารมณ์มันมันมไม่รบกวนอารมณ์มันไม่มีทุกขเวทนาม,มากเป็นจะเพียงว่ากําลังกายไม่ดีแล้วก็สั่นทรงตัวไม่ดีแต่ว่าจิตใจดี เดินไปนไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอเลยไม่เป็นที่สังเกตของคนถ้าถามว่าเวลาะตายอาการเป็นยังไงเห็นแล้วไอ้วันที่แล้วขนาที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุโทโธพุโทโธอยากจะไปหาท่านที่วัดท่าสงก็ไม่มีกระจไปเลยใช้นังสือประวัติของพระปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ แตปซื่อมาจากบ้านจะกลมเสริมหนังสือเล่มอื่นอ่าน,นก็ไม่ชอบใจชอบใจในังสซื้อประวัติของก็ผ่านเห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้นก็อยากจะเที่ยวบ้างก็เป็นอเไราไม่มีโอกาสจะเที่ยวเพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนักถ้าเวลาป่วยนี้รู้สึกว่าขยันภาวนานหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้านาทีสิบนาทีถ้าไม่ถึงบ้างในที่สุดวันจะตายอาการใหม่บังเกิดขึ้นนั่นคืออาเจียนเป็นโลหิตอาเจียนเอามาเป็นกระถนกระถนสองกระถนกว่าหมดแรงหมดแรงก็นอนใจสั่นลึกๆ,ๆ,ๆลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข,ข้างบ้านใครต่างเพียงเข้ามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ทุกคนมองเห็นก็น่าสเสียคิดว่าคราวนี้คงจะตายแน่หมอก็ไม่มีมีหมอไม่กันแต่แต่สตางไม่มีเพราะว่าแถวนั้นมีแพทยศาสตร์พานิชมากแพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อยก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพรนั้นก็ไม่ถูก ในจุดภาวนาไปภาวนาไปก่อนจะตายเห็นพระเห็นภาพพระพทธรูปลอยอยู่ข้างหนา้าก็ดีใจว่าเราเห็นพระหลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกายที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่านท่านทั้งหลายตอนนั้นทุกเวทนามันจะบรรเทามันจะไม่มีทุกเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏอาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏใน,นด้านจิตใจจิตจิตสงบภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌานก็ตายที่ตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตัวตายแล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่มันรู้สึกต่เมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ร่างกายสูผภอมเห็นเลือดในกระถนสองกระถนเสรจก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี้แสนจะสกปรกเราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเสรเราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเสร็จร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกสโสโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีกพาดูร่างกายใหม่ก็รู้สึกมีร่างกายเบาทั้งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมดเพื้อเสื้อผ้าขา,ขาวเขายับก,กายก็เพาะ็ข,ขยับตัวก็เบาก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปลายก็เกิเด,ดเป็นเทวดาเป็นเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามาชั้นยามานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมดพอเข้าวนาวิมานเรียบร้อยแล้วก็ลองดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มากที่ปสมบัติก็มากสวยสดสงามือใบก็ขาวสวยมีบริเวณกว้างนั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาทเราจะดีกว่าน,นี้ถ้าว่าในขนาดเดียวกันก็มีเสียงบอกว่าเวลานิพยายมกับนายบัญชีสั่งจัดวิมานเป็นพิเศษเพื่อรอรับเทวดาใหม่วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีจึงดำมาถ้าเขินไปชาจะไม่ทัน ถ้าว,ว่าตามปกติฤที่ยงดำไม่จะไปเทวสภาเสมอทุกวันเมื่อฟังข่าวว่าฤษี่ยงดำก็ดีใจว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่านไม่เคยรู้จักหน้าท่านเห็นแต่นังสือขัองพ่อปานอ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจมากจึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ขอรับ คำถามอีกองหนึ่งถามว่าต้องการอะไรอืององค์ที่สาม,ามองค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอกบอกแล้วท่านก็ไม่ทาให้เจอาหันมาถามองค์ที่สองบอกว่าเมื่อกี้ท่นไม่อยากบอกจะบอกได้จะไม่ทำหรอกบอกก็ไม่ทําให้เพราะาพระเจ้าอาทิตย์อยู่แล้วเขาทุกวันพระเจ้าทำไปเทศทุลาทิ่เทวสภา อยากจะได้อะไรองค์ที่สามองค์อยากจะได้สังฆทานพระสังฆมิมานใกล้เขาถวายสังฆทานเป็นปกติที่ท่านไปซอยแสงลมบงังเขาวาถวายที่วัดตังมีมัยของเขาใหญ่มากแล้วก็สวยมากแสงของมัมก็แสงสว่างมากตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวยแสงสว่างก็มากกว่าผมเยอะ ผมก็อยากจะให้ทันตวายสังฆทานให้เขาะบอกว่าฉันไม่ทำหรอกเมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดีทำไมจะไม่ทำแกก็ตอบว,ว่าผมเป็นคนจนครับเขาบอกคนจนทำไมจันตวายสังฆทานไม่ได้ถ้าเราไม่มีเงินเข้าข้าวเท่า,วาวสวยสทกหนึ่งทศปีไม่มีข้าวเครือสกกัก้อนหนึ่งเพื่อไปกลับกิน ก็ถวายในหมู่คมพระไม่ต้องมาตั้งท่าถวายไหว,า,ว,า,วานีมานี่มาอย่างมันเตีไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมดเอาไปถวายพระที่วัดพระพระจะมีเกินสี่องค์พระตั้งแต่สี่องค์ไปก็ถือเป็นสังฆทานเท่านี้มันก็เป็นสังฆทานถ้าทําไมต้องรองเงินมากๆแ่ก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนํา ข้าถาวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์สองเถากับข้าวหนึ่งเทา้าแล้วก็ขนมอีกหนึ่งเทา้าข้าวโซอีกหนึ่งกระมังให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไปจึงจะเป็นสังฆทานนี่ผมพบทายกงโง,ง่แบบนี้ผมก็เลยง,ง่องงกับทายกง,ง้อกับทายก เพ็นว่าการถวายสังฆทานนี่มาตอาไม่ต้องใช้มากใช่ไหมครับแม่บอกก็ได้บอกว่าไม่ต้องใช้มากถ้ามีน้อยทําน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตงังก็ข้าพเจาในวัดบ,บอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตังนี่เท่านั้นก็จะมีอนานิสงส์สังฆทานแกก็บอกว่าน่าเสียดายเคยถามว่าพระพุทธเจ้าคือป,ททประเทศสิทธวสภา,าถ้าทําไมจึงไม่ฟัง พญยาโยบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดเหมือนกันครับเพิ่งเกิดวันนี้เท้งหมดสามองค์ที่มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวปุ๊บเต็มไปหมดเป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างแต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้วเคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้วก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นได้บอกมาทุกองค์ก็พอนม,มือบอกก็เต็มแล้วครับฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้วพระเจ้าเทศฟังง่าย้อใจง่ายปฏิบัติง่ายผมทําได้ทุกอย่างครับเทวดาสามองค์ก็บอกว่าผมก,ก็อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าบ้างทำไมจะได้เห็น ็เลยบอกว่าเป็นเรื่องของท่านฉันมันคับท่านไม่ได้ฉะนั้นในเมื่อพูดตรงนี้ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าองค์ถมทั้งมาประทับที่พระท่านสูงให้หันไปกราบท่านทุกคนก็กราบเมื่อกราบท่านเสร็จมาบอกว่าเทวดาทั้งหลายท้าถาคตมาในพญเทศสงเคราะห์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล,ล้วรู้สึกว่ามีสภาพภาวะดีมากเวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิมพรัศมีกายสว่างกว่าเดิมก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ที่เครื่องเครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับไม่ไม่สดสวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่เั้นทั้งเต่าและใหม่จงฟังเทศ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายการเป็นเทวดาการเป็นนากฟ้าบนสวรรค์ไม่เป็นตลอดการตลอดสมัยก็ต้องมีตายไปที่สุดโน่นนรกถ้าอยู่ใกล้เราเห็นนรกไหมทุกองค์เห็นจะรู้ว่าทุกองค์ยังมีบาปถ้าว่าเทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศเป็นแล้วตัดบาปได้แล้ว มีกําลังเหนือบาปแต่สามองค์นั้นยังมีกําลังไม่เหลือให้ตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามอย่างนึกไว้อย่าให้ขาดว่าเรามีความเคารพและการต่อไปตั้งใจรักษาศีลแล้วก็โน่นนิพพานถ้าที่ขึ้นข้างบนเห็นสภาพวัธิพานใสแจ๋วเห็นชัดเจนหมด เคยนั่งอยู่เคยเดินอยู่เคยทําอะไรอยู่เห็นหมดทิพย์ทิพย์พันไม่ได้ที่มีความสุขมีวิมานอยู่องละองวิมานหนึ่งหลังทั้งวิมานครับพระพระอร,ร,รหนันต์อง,องไม่ปนกันถ้าต้องการบริพันธ์ให้ตัดสินใจแบบนี้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ก่อนที่จะตายเราก็ทุกข์ขณะที่มีร่างกายดีอยู่เราก็ทุกข์เพราะการงาน เราไม่ต้องการมนุษย์เป็นเทวดาก็ดีจริงแหละแต่ว,ว่ามันดีไม่ได้นานไม่ชากาหมดเพรศาสนาบารมีเราไม่ต้องการอีกเราต้องการพฏิพานทุกเดียวทําใจได้ไหมเทวดาทั้งสามองค์บอกว่าทำใจได้แล้วครับดีใจเหลือเกินที่มาพบพะระพุทธเจ้าถ้าราบลงสามครั้ง พระน้ำวัดมาถึงเวลาพระเจ้ากวลาครับอาตมาก็กลับญยาโย,ยก็เข้ากี่พักธรรมดาทั้งหมดก็กลับกลับหรือไม่กลับก็ต้องกลับเพราะเวลามันหมดธรรมดาญาโยอัตบริษัทท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านที่เป็นการบันทึกความจำจำไม่ได้แล้วก็บันทึกไว้เพื่อวันหน้าเพื่อใครก็ต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ ถ้าว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก,ก่อนขความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบัรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี